นิทานอีสปเรื่องดาวลูกไก่ ณ หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง มีสองตายายใจดี อาศัยอยู่ในกระท่อมหลังเก่า แม้ว่าพวกเขาจะยากจน แต่ก็มีชีวิตที่เรียบง่ายและเปี่ยมไปด้วยความสุข ที่กระท่อมแห่งนี้มีแม่ไก่ตัวหนึ่ง พร้อมกับลูกๆทั้ง7ตัว ที่ตายายเลี้ยงดูอย่างทนุถนอม พวกเขาให้อาหาร ดูแล และปกป้องลูกไก่ ราวกับเป็นสมาชิกในครอบครัว ทุกๆวัน แม่ไก่จะพาลูกๆไปจิกหาอาหารตามลานบ้าน บางวันตากับยายก็จะหว่านเมล็ดข้าวเปลือกให้กิน พอตกกลางคืน แม่ไก่ก็จะกกปีกห่อลูกทั้ง7เอาไว้ใต้ปีกอันอบอุ่นของมัน ราวกับจะปกป้องพวกเขาให้พ้นจากภยันอันตราย ลูกไก่ทั้ง7ซุกตัวนอนอิงแอบอยู่ใต้ปีกของแม่ด้วยความอบอุ่นและปลอดภัย วันหนึ่ง มีพระธุดงค์เดินมาปักกลดอยู่ใกล้ๆหมู่บ้าน ด้วยความศรัทธา ตากับยายพากันไปกราบไหว้และสนทนาธรรมกับพระภิกษุ พอกลับถึงบ้าน ทั้งสองก็ปรึกษากันว่า ในวันรุ่งขึ้นจะทำอาหารอะไรไปถวายพระดี ตา พืชผักที่เราปลูกไว้ก็ขายหมดไปแล้ว ยายพูดอย่างเป็นกังวล เช่นนั้น เราต้องฆ่าแม่ไก่ไปทำแกงถวายพระกระมัง ตาตอบเสียงเรียบ แม่ไก่ซึ่งนอนอยู่ใกล้กับกระท่อม ก็ได้ยินเข้า มันรู้สึกเศร้าสลดและหวาดกลัวเป็นอย่างมาก มันรู้ดีว่าเวลาของตนใกล้จะมาถึงแล้ว มันจึงพยายามสะกดความโศกเศร้า แล้วเดินไปหาลูกๆ ด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความอาลัยอาวรณ์ แม่ต้องจากลูกไปแล้วนะ แม่ไก่พูดเสียงสั่น แม่หมายความว่ายังไงเหรอ ลูกไก่ตัวหนึ่งถามด้วยความงุนงง แม่ไก่พยายามกลั้นน้ำตา ตากับยายจะฆ่าแม่เพื่อไปทำอาหารถวายพระในวันพรุ่งนี้ เมื่อได้ยินดังนั้น ลูกไก่ทั้งเจ็ดก็โผล่เข้ากอดแม่แน่น พวกมันร่ำไห้ด้วยความเสียใจ และไม่อยากเชื่อว่าจะต้องสูญเสียแม่ไป แม่จ๋า ถ้าไม่มีแม่ พวกเราจะอยู่กันยังไง แม่ไม่ต้องจากพวกเราไปไม่ได้เหรอ แม่ไก่กอดลูกแน่น แล้วปลอบด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน แม่อยากอยู่กับลูกๆตลอดไป แต่แม่ไม่อาจเปลี่ยนแปลงโชคชะตาของตัวเองได้ สิ่งสำคัญที่สุด ลูกต้องรักกัน สามัคคีกัน และดูแลกันให้ดีนะลูก ลูกไก่ทั้งเจ็ดซุกตัวอยู่ในอ้อมกอดของแม่ทั้งคืน ไม่อยากให้ถึงรุ่งเช้าเลย เมื่อรุ่งเช้ามาถึง ตาก็จับแม่ไก่มาเตรียมทำน้ำแกง ยายเองก็น้ำตาคลอเพราะรู้สึกสงสารมัน แต่ทั้งคู่คิดว่าเป็นสิ่งที่จำเป็น เพราะต้องทำบุญถวายพระ แม่ไก่หลับตาอย่างสงบ ยอมเสียสละชีวิตของตนโดยไม่ขัดขืน ลูกไก่ทั้งเจ็ดมองดูด้วยหัวใจที่แตกสลาย พวกมันร้องไห้ไม่หยุด เมื่อแม่จากไปแล้ว พวกมันก็ไม่รู้จะอยู่กันอย่างไร ถ้าไม่มีแม่ เราจะอยู่ไปเพื่ออะไร ลูกไก่ตัวหนึ่งพูดขึ้น เราควรตามแม่ไปดีกว่า ลูกไก่อีกตัวหนึ่งพูดเสียงสั่น ในที่สุด ลูกไก่ทั้งเจ็ดก็เดินไปที่กองไฟที่ตากับยายใช้หุงหาอาหาร พวกมันมองหน้ากันอย่างแน่วแน่ แล้วกระโดดเข้าไปในกองไฟพร้อมๆกัน ในขณะที่ลูกไก่ทั้งเจ็ดกระโดดเข้าสู่เปลวเพลิงนั้น ทันใดปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้น ดวงวิญญาณของพวกมันลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า และด้วยบุญกุศลแห่งความกตัญญูและความรักอันยิ่งใหญ่ ดวงวิญญาณของลูกไก่ทั้งเจ็ดก็กลายเป็นดาวส่องแสงระยิบระยับอยู่บนฟากฟ้า ตั้งแต่นั้นมา ผู้คนจึงเรียกกลุ่มดาวกลุ่มนี้ว่า ดาวลูกไก่ หรือที่รู้จักกันในทางดาราศาสตร์ว่าเป็นกลุ่มดาวพีอาดิส ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความรัก ความผูกพัน และความกตัญญูที่ไม่มีวันเสื่อมคลาย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความกตัญญูรู้คุณเป็นเครื่องหมายของคนดี ความเสียสละของแม่ยิ่งใหญ่กว่าสิ่งใดในโลก แม้จากกันไป ความรักและความผูกพันจะยังคงอยู่ตลอดไป ทุกครั้งที่เงยหน้ามองดูดาวลูกไก่ จงระลึกถึงความรักและความกตัญญูที่ไม่มีสิ้นสุด